งานเดียวเจอครบ AOMG คอนเฟิร์มเวิลด์ทัวร์ ลุยปักหมุดงานปีหน้ากันแล้วสำหรับ four one one Entertainment ของ Big Boss กึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิรินั่นเองค่ะ ล่าสุดเปิดโพงานแรกปี สองพันยี่สิบสาม โดยแท็กทีมต้นสังกัด AOMG หรือที่แฟนคลับชาวไทยเรียกกันติดปากว่า ออมจี ค่ายเพลงฮิปฮอปตัวตึงระดับแถวหน้าของวงการเพลงเกาหลี ประกาศจัดคอนเสิร์ตสเกล World Tour ให้แฟนคลับ และสาวกฮิปฮอปเตรียมมันสุดสะบัดรับต้นปี Follow the Movement AOMG World Tour สองพันยี่สิบสาม in Bangkok วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ณ ยูเนียนฮอลล์ ชั้น หก ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ AOMG หรือที่ย่อมาจาก Above Ordinary Music Group ค่ายเพลงแนวฮิปฮอปและ อาร์ แอนด์ บี ชื่อดังแห่งประเทศเกาหลีใต้ ที่รวมศิลปินฝีมือเฉียบ ซึ่งมีเอกลักษณ์และความสามารถแตกต่างกัน โดยไม่ได้ให้ความสำคัญเพียงแค่วงการเพลงฮิปฮอป แต่ยังรวมไปถึงอุตสาหกรรมเพลงที่กว้างขวาง ด้วยความหลากหลายของดนตรี นอกจากค่ายจะเป็นตัวตึงแล้วเหล่าศิลปินในสังกัดที่ถูกวาง line up สำหรับ Follow the Movement AOMG World Tour สองพันยี่สิบสาม นั้น บอกเลยว่าไม่มีหย่อน โดยเริ่มจากแรปเปอร์พี่ใหญ่สุดฮอตของค่าย ไซมอนดี หรือไซมอนโดมินิก ผู้มาพร้อมความสามารถอันเป็นที่ยอมรับในการแรปรัวแข็งแรงดุดัน ชนิดที่ว่าใครได้เห็นเป็นต้องทึ่งกับทักษะการแรปของเขาแน่นอน สมทบทีมด้วยแรปเปอร์หนุ่มหล่อเบอร์ต้นๆของวงการฮิปฮอปเกาหลี เกรเจ้าของเสียง signature เสียงกระซิบ และถึงพร้อมด้วยความสามารถรอบด้าน เป็นทั้งนักร้องแรปเปอร์ รวมถึงโปรดิวเซอร์มือทองที่ผลิตเพลงฮิตให้กับศิลปินมากมาย ขาดไม่ได้เลยกับแรปเปอร์หนุ่มสุดน่ารักประจำค่าย โลโก้ นอกจากความ cute ของเขาที่ทำเอาแฟนๆใจละลาย หนุ่มคนนี้ยังมาพร้อมกับซิงเกิลฮิตมากมาย ที่ทำชาร์ตเพลงเกาหลีแตกมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ยังไม่พอ World Tour ครั้งนี้ ยังมีศิลปินหญิงคุณภาพที่แฟนๆชาวไทย รอคอยมากที่สุดอีกหนึ่งคน อีไฮสาวสวยเท่ตัวเล็กพลังเสียงโต หนึ่งในเจ้าแม่ชาร์ตเพลงเกาหลี เจ้าของรางวัล อาร์ แอนด์ บี Track of the Year สอง ปีซ้อน จากเพลง Hello และ Only คนสุดท้ายคนสุดท้องน้องเล็กที่หัวใจแฟนๆ เรียกร้องว่าต้องมานะ หนุ่มฮอตประจำค่ายที่มีความสามารถไม่เป็นสองรองใคร ยุกยอม สมาชิกวง ก็อตเซเว่น ที่เหล่าอากาเซ่รักและเอ็นดู ศิลปินหนุ่มมาพร้อมศักยภาพทั้งด้านการร้องและการเต้น ซึ่งใครๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน เมื่อได้เห็น movement ของเขาบน stage นั่นแหละจังหวะตกหลุมรักเลยจ้า เตรียมกดบัตรให้ทัน เพราะงานนี้ไม่ใช่คอนเสิร์ตรวมศิลปินทั่วไป แต่เป็นคอนเสิร์ตยกค่าย ที่เตรียม perform อัดแน่นเต็มอิ่มถึง สาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีกันเลยทีเดียว โดยผู้จัด สี่หนึ่งหนึ่ง จะเปิดให้จองบัตร Follow the Movement AOMG World Tour สองพันยี่สิบสาม in Bangkok ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคมนี้ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือระบบออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม บัตรราคา สองพันเก้าร้อย นั่ง สามพันเก้าร้อย นั่ง สี่พันเก้าร้อย นั่งและยืน ห้าพันเก้าร้อย ยืน และ หกพันเก้าร้อย นั่งและยืน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Official Social Media at สี่หนึ่งหนึ่ง อี เอ็น ที ได้ทั้งทาง Facebook Twitter Instagram และ YouTube นะคะ